สวัสดีครับ สำนักงานคลังจังหวัดนครปฐม กลุ่มงานวิชาการ ขอนำเสนอ Q&A การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ในประเด็นคำถาม ใบเสนอราคาจากระบบ e-GP กรณีผู้ยื่นข้อเสนอเป็นนิติบุคคล โดยมีเงื่อนไขการลงชื่อผูกพันคือ กรรมการสองคนลงนามพร้อมกัน ปรากฏว่า ใบเสนอราคาปรากฏรายชื่อกรรมการเพียงท่านเดียว ใบเสนอราคาดังกล่าวถูกต้องหรือไม่ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ ต้องขออธิบายแบบนี้ครับ การที่ผู้ยื่นข้อเสนอจะเสนอราคาในระบบ e-GP ได้ ผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ โดยต้องนำแบบแจ้งการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ ให้กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดในพื้นที่เป็นผู้อนุมัติ ซึ่งสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ในขั้นตอนการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ ผ่านระบบ e-GP ให้ผู้ค้ากับภาครัฐ บันทึกข้อมูลการติดต่อ ผู้ทำธุรกรรมแทน นั่นก็คือ กรรมการท่านใดท่านหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ เนื่องจากข้อจำกัดของระบบ e-GP สามารถระบุรายชื่อเพียงท่านเดียว เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว ผู้ค้ากับภาครัฐ จะนำแบบแจ้งลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ โดยมีการลงนามของกรรมการทั้งสองท่าน ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของการลงชื่อผูกพัน ส่วนทางด้านกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดดำเนินการอนุมัติต่อไป นั่นหมายความว่า ผู้มีอำนาจยินยอมมอบอำนาจให้ท่านใดท่านหนึ่ง เสนอราคาผ่านระบบ e-GP แล้ว ตั้งแต่ขั้นตอนลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ ดังนั้นการที่ใบเสนอราคาจากระบบ e-GP ปรากฏรายชื่อกรรมการเพียงท่านเดียว ย่อมยื่นข้อเสนอเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคณะกรรมการพิจารณาผลต่อไปครับ สวัสดีครับ
หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ทาง Line Official Account หรือติดต่อทางโทรศัพท์หมายเลข 034340007-8 สำนักงานคลังจังหวัดนครปฐมยินดีให้บริการค่ะ